ไหนดิลูก โอ้ให้อาหารปลาเหรอคะ
มีรถอนุนมาด้วย
เออจ้า อ่าให้อีกลูกอ่า
ไม่มีอ่ะ
อ่าหวานเลยลูกหวานเออโอ้โหเยอะๆเลยนี่นี่นี่ โอ้ เห็นไหม โอ้ โอ้ อ่ะอ่ะ
ปลาอย่างมันไม่มี
โอ้ อืม ไหนลูกโอ้หวานอีกเนาะหวานอีกโอ้วันนี้พันจะให้อาหารปลาเนื้อ โอ้ดูดิ ไหนมองกล้องกันลูกยิ้มก่อนยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้ม ยิ้มให้กล้องก่อนลูก พันจ๋า
ไม่มี
เอ๊ะ ไหนอะลูก โอ้ วันนี้พันให้อาหารปลาเนื้อโอ้หวานเลยโอ้โห โอ้โห เห็นไหม
ไม่มีขยะเลย
ฮะ
มัน
โอ
ขยะมันได้อยู่ไกลๆนู่น
้ โอ้เยอะแยะเลย
มันไม่มีมันขยะมันนู่นที่ไอ้นู่นนี่
เยอะแยะเลย เห็นไหม เยอะแยะเลย นะโอ้
โดน
อืมเห็นไหม เยอะแยะเลย นาน ไหนลูก อ่า โอ้ปลาเยอะแยะเลย ปลาฉลามมายังลูกปลาฉลามยังไม่มาเนาะ ปุ๊บนี่ไหน
ขยะมันก็มี
เออหวานอีกลูกหวานอีกเนาะ โอ้โห โอ้ เยอะแยะเลย เออโอ้ทิ้งด้วยโอ้ทิ้งใส่ถังโอ้รักสะอาดเนาะหลานปู่เนี่ย อืม เหรอ ไหนยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้กล้องหน่อยเนี่ย แม่พึ่งมองอยู่อะลูกยิ้มให้กล้องยิ้มกันยิ้มเออเนี่ย
เอ้ย ไปวัด
ฮะเออ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเนาะให้อาหารปลาเสร็จไหว้พระนะลูกนะ จ้าเดี๋ยวปู่พาไปไหว้อ่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวปู่กวาด อ่าเออโยนอ่าโยนโอ้โหเยอะแยะเลย โอ้ปลาเยอะแยะเลย เออเห็นไหมปลามันหิวลูกเนาะ พันให้ให้เขาเนาะ ให้เขากินเออนั่นโอ้ปลาหิว โอ้หิวมากเลยนะเห็นไหมปลาหิวเนาะ อ่ะเดี๋ยวปู่หว่านเข้าไปนะพันพันคอยดูนะดูดิเดี๋ยวด้วยลูกเนี่ยนะนะดูดิโอ้ โอ้ อืม ปลาตะเพียนทอง อืมปลาตะเพียนทองปลาตะเพียนแดง นะ อืม
เรียนเจนตอนนี้มา
เออ ไหนดูลูกฮะ
ใครอยากจะจะไม่มา
เออ อืมอืมโอ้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  มามาลูกมา
อุ้ย
เออเออนะอ่ะ ไม่เป็นไรลูก อืมเนาะ เห็นนะ อ่ะยิ้มอีกรอบหนึ่งพ่อภูจะได้มองเห็นอ่ะยิ้มยิ้ม เรียกเรียกบอกพ่อภูขาด้วยพูดดิพ่อภูขา
ค่ะ
อ่าพันมากับปู อ่า เรียกแม่เนี่ยแม่พึ่งขาด้วย อ่า อ่าคิดถึงพันไหมคะ
โอ้ย
<laughs> อุ้ยดูไปก้มอะไรดูขนาดนั้นน่ะลูกอ๋อเอาเอาอาหารให้บันน่ะเนี่ยลูก เนี่ย เอออ่าจี๊บจี๊บ